สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน แปลกทีว่าพี่น้อง แปลกทีเพราะว่ามาเยี่ยม มาเยี่ยมเอื้อยอยู่โคราชอยู่เสิงสาง เอาวิวมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องอยู่ตีนภูเขา บ้าน บ้านหลาน อยู่ในป่า มาอยู่ในแบบว่าแถวเสิงสางเขาสิมีภูเขามีหยังเนาะ พูนภูอยู่พุ่น แล้วก็ <coughs> มันสิอยู่ใกล้ใกล้ไอ้ อ่างเก็บน้ำพี่น้อง อ่างเก็บน้ำก็อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆสิไปท้ายอ่างเก็บน้ำให้เด้อพี่น้อง อันนี้คือ มาเที่ยวบ้านหลานสาว หลานสาวเพิ่น อยู่ฝรั่ง อยู่อังกฤษพี่น้องว่าอยู่ฝรั่ง ผู้นี้อยู่อังกฤษเพิ่น กะแม่เพิ่นอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันมา เพิ่นตอนนี้เพิ่นมาแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาฮอด แต่ว่า น้าสาวก็มาเที่ยวก่อนมาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่สาวนั่นแหละ มาเยี่ยมพี่สาว พี่สาวของอนุชิตนี่เพิ่น ได้รับอุบัติเหตุพี่น้อง อุบัติเหตุรถพาล้มบาดที่นี่หัวนอกพื้น หัวนอกพื้นเขาโรงพยาบาล หมอเขาก็เลยคิดว่า ย่านไอ เดี๋ยวพักกฐินพี่น้อง ที่เพิ่นกว้างอยู่มองนี่ ที่เพิ่นสิบเอ็ดไร่แหม่พี่น้อง พวกฝรั่งเพิ่นซื้อให้ อัน พี่สาวเพิ่นหัวนอกพื้นบาดนี้ย่านเลือดคั่งในสมอง เลือดคั่งในสมองก็เลย หมอให้เขาโรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง อนุชิตเลยมาเยี่ยมย่านเพิ่นไปเลือดคั่งในสมองพี่น้อง นี่บ้านทรงไทยเพิ่น มาเฮ็ดไว้แล้วก็บ่ได้ดูแลมัน บ่ได้ดูแลมันมันก็เลย ปล่อยถิ่มร้างไว้พี่น้อง ตะกี้แฟนฝรั่งเพิ่นเฮ็ดไว้เรือนทรงไทยเฮียนหน่อยเพิ่น บ้านหลังนี้คือกัน บ้านหลังนี้ก็เฮ็ดไว้คือกันพี่น้อง สุดหมดแล้ว ก็เลยกลายเป็นที่เก็บของห้องเก็บของ อ๋อ ละมุดพี่น้องละมุดพี่น้องสมาดกแท้พี่น้องเอา ละมุดพี่น้อง ละมุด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 พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างอยู่บ้านบ้านพี่ บ้านนี่ล่ะ โอ้ย สิได้กินบ่น้อเนาะบัดที่นี่คือเป็นตาโดนแต่พี่น้องเดี๋ยวดกดก ดกคักดกคักละมุดละมุด ละมุดละมุดพี่น้องหลายให้ดกดกดก ดกดกดกละมุด ใครปลูกแชมเปญ
ไม่รู้ไปเอาหน่วยมาจากไหนมากินกันหลายๆวันน่ะ
มันหล่นเองเนี่ย
แล้ว อืมหนูเอามาทิ้งไว้หนูมาเล่นตรงนี้
หลานเหลน เหลนหน่อยหน้าฝรั่ง นี่นี่บ่อเราไหม
บอกอะไรจ้ะ
อ่า เดี๋ยวไปดูพุทราที่พุทรามีไหมอันนี้มะขามสุกไอ้แล้วมะขามหวานไหม หวานหรือเปรี้ยว จำเป็น
เปรี้ยวๆหวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานหวาน
แมน
โอ้ยหลานหน่อยเปรี้ยวๆหวานหวานว่าซั่น บ่อเก็บน้ำเพิ่นโอ้ย ไอ้น้ำพุทราติดผม ไม่ใช่ โอ้ยขาตะไคร่พี่น้องเลย บ่กล้าลงไปพี่น้องมันหกไหล มีหอดต้นใน ลำไย ต้นลำไย มะขามมะขาม มะขามมีมีไอ้นี่ไหมเนี่ยมะขามไอ้ บักขามบักขามแปรพี่น้อง น้ำหลายโพด ไอ้แชมเปญ นี่ไงลูกมันสุกนี่ อ่ะ กินดูสิเปรี้ยวไหม อือ อือหือไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เนี่ย
คือกว่าจะหวานอ่ะอย่าบอก
อืม นี่ไงลูกมัน เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานมะขาม อาจจะเอามา อาจจะเอาบักขามสุบักบักขามไอ้นั่นแหละ บักขามหวานมาปลูกแล้วว่าแต่ว่าดินมันบ่คือกันพี่น้อง
ไงบ้านเจอลูก ชุกเหรอ
ฮะ
เจอลูกชุกอยู่ตรงนั้น
ลูกสุกมันนี่มันยังไม่สุกเด้
นู่น
มันหล่นอยู่ไง แชมเปญที่เอาเนี่ย
ดูสูงเลย
บ่บ่เอาแล้วยายไม่เอาแล้ว เปรี้ยว นู่น กินมะม่วงเห็นไหมมะม่วงกำลังเป็นดอก ใครปลูกตายนปลูกหรือเปล่านั่น
เอามะม่วงหวาน
มะม่วงหวาน เขาเรียกมะม่วงมัน ทีเพิ่นเน่าไปพูนทีเพิ่นเน่าไปพี่ไหมวะ แชมเปญ ถ้าไปเบิ้งทีพี่น้องแต่ว่าว่ามีผู้เฮ็ดแล้วมันหก หกเป็นปลาเลย อยู่ตาสองตายาย พี่สาวกับพี่เขยนี่บ่กล้าลงไปมันไอ้หญ้าค่ามันหกโพดมันเป็น บ่อเก็บน้ำเพิ่นพี่น้องหกหลาย โอ้หกสิบเอ็ดไร่พี่น้อง บ่กล้าไปหกไหล ย่าน กลัวงู
เจอไปแล้วหลายตัว
หลายตัวแล้วเนี่ย งูอะไร
เหมือนชักจะงูเห่าอยู่ตรงนู่นนะหนูเคยวิ่งมานี่เลยอะ
วาย เอ้ยหลานหน่อยบอกงูเห่าอยู่ตรงนี้ว่าซั่น บ่กล้าเข้าแล้ว
ตรงบ้านหลังไง
โลกโพดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละจ้า ขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปเด้อพี่น้อง